นี่นะฮะโอ้โหดูซะก่อนเชือกเส้นนิ้วโป้ง อันนี้ไม่ไม่ขาดแน่นอนเนาะ มันก็รู้จักดัดแปลงนะ รวมถึงมีปลอกกระสุนนะฮะ เป็นปลอกกระสุนลูกซองเก่านะฮะ แต่น่าจะไม่ถึงตอนเย็นแล้วผมดูนี่ กลิ่นมันหอมเหลือเกิน ยั่วยวนเหลือเกิน
นี่เขาจะโป้ไปพี่ มาโป้กับเขาลงมานี่ นี่
แค่มาพลิกรุ่นเนาะ
ห้วยนี่ อืมมาพลิกโลยนะ อันนี้เขานับไปได้ไหม
ฮะ
นับไปสิบเป้าไหม
ไปอ่ะ อันนี้มั้ง
ก็ภารกิจลาดตระเวน
กินอะไรยัง
หนึ่งคืนสองวันนะครับวันนี้ เจ้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
อืมมาสิบเป้าไป
ลุ่มน้ำปายฝั่งซ้ายนะครับจะไป ค้างแรมหนึ่งคืนนะครับบริเวณนี้นะครับอันนี้จุดที่เราอยู่เนาะอันนี้คือสถานีนะครับ แล้วก็อาจจะขึ้น เป็นเขาเนาะ
อ่า
เป็นเขาน่าจะเป็นลูกนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลูกนี้นะฮะ แล้วก็ไปนอนข้างบนหนึ่งคืนแต่จุดจุดนอนยังไม่ได้มาร์คแต่คิดว่าน่าจะนอนข้างบนนะถ้ามีน้ำเนาะ
คือ
ไม่มีก็ต้องลงไปนอนในลำห้วยนะฮะ เป็นภารกิจลาดตระเวนเชิงคุณภาพหรือว่า smart patrol ก็ ไปการลาดตระเวนป้องปรามนะครับผู้กระทำผิดเกี่ยวกับการ ป่าไม้แล้วก็สัตว์ป่า รวมถึงเก็บข้อมูลสัตว์ป่าข้อข้อมูลปัจจัยนิเวศต่างๆครับ โอเค ครับก็ร่วมกับหัวหน้านะครับหัวหน้าณัฐพล ประจำประจำสถานีตรงนี้นะฮะวันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาสนที่ร่วมกันนะครับ เพราะว่าคนมันน้อยเนาะเจ้าที่น้อยไปคนสองคนนี้ก็วันนี้เต็ม
ครับ
steam นะครับ เจ็ดนายเฝ้าสถานีหนึ่งนายเนาะ ทั้งหมดเข้าป่าหกนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับวันนี้เพราะว่าไม่ได้เดินป่ามาหลายเดือนแล้วครับติดตามพวกเราไปนะครับครับเจอกันในคลิปครับ
ห้าสามสี่สี่
เดินมาได้ประมาณกิโลเกือบสองกิโลแล้วครับตอนนี้ ข้างหลังผมตรงนี้จะเป็นใบสาบเสือนะครับเพื่อนๆนี่เป็นพืชต่างถิ่นนะครับพืชต่างถิ่นซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขาก็คือ เป็นยาสมุนไพรห้ามเลือดได้ดีนักแลนะครับดีนักแล เห็นหลายๆคนนะครับเขาไปเป็นยากันยุงนะครับเพื่อนๆเวลาเดินป่าเนาะภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเขาจะขยี้ขยี้ใบ ทาตามตัวนะครับ ทาตามตัวก็จะกันยุงได้นะฮะ กลิ่นฉุนมากครับเพื่อน ลำต้นนะครับถ้ามันแห้งนะครับ ก็เอาไปหัก สุมไฟนะครับ ไล่ยุงนะครับ พวกนี้ถ้าเราเจอก็รูดเก็บไว้บ้างนะครับเก็บใส่กระเป๋าไปนะฮะ มันไม่หนักนะฮะ เอาไว้ฉุกเฉินเวลาห้ามเลือดหรือว่า อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับรวมถึง กันยุงไปในตัวนะฮะ โอเคก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ พยายามจะแชร์ ให้เพื่อนๆนะครับ อันนี้เราเดินอยู่ในป่า เป็นเป็นดงไม้สักนะครับเพื่อนๆซึ่ง เป็นป่าสักที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับสอบถามจากเจ้าที่ เพื่อนๆเขาบอกว่า บริเวณแถบนี้เมื่อสมัยก่อนก็เป็นสัมปทานไม้นะครับ สัมปทานไม้สักนะฮะ สักยี่สิบสามสิบปีแล้วครับเพื่อนๆถนนตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่เขา ลำเลียงไม้นะฮะสมัยก่อนอาจจะใช้ช้างลากออกไปนะครับ นี่ต้นสักกำลังขึ้นมาก็มีนะฮะ ว้า ผมพูดไปก็เหนื่อยไปนะครับต้องขออภัยนะครับ โอเคนี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆระยะทางยังอีกยาวไกล
งูเหลือมแค่ตัวสิ
วะอะไรนะ งูเหลือม
งูเหลือม
ต้องเห็นขนาดนั้นเลย อ๋อ พักยกพักยก ไม่ได้เดินป่าหลายเดือนแล้วครับ รู้รู้สึกว่าสองกิโลเนาะ เพราะเดินอ้อมไง
ประมาณนะ
อืมเดินป่าแล้วชุ่มคอ
ดูลองพ่อมไปกล้วยเนาะ
อยู่กับปฏิแฮครับชื่ออะไรนะอานนท์ อานนท์นี่พนักงาน กำลังเรียกรอเรียกตัวนะครับสอบสอบล่าสุดนี้ได้ ระดับที่อะไรนะนนท์
ห้าสิบห้า อีกขั้นเดียว
ห้าสิบห้านะครับก็หวังว่าคงจะเรียกถึงนะครับปีนี้ อันนี้ยังไม่ได้
พนักงานครึ่งตัว
เป็นพนักงานครึ่งตัวเป็นบุคคลภายนอกช่วยปฏิบัติงานนะครับผมมากับชนเผ่าครับวันนี้ <laughs> ชนเผ่าปากยอนะฮะ หรือว่ากะเหรี่ยงนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เวลาจะพูดกันต้องกดสองครับแปลภาษา นะฮะ
แต่กว่าพี่นันนารีเนี่ยเว้ย
ห้าสิบสาม
นั่นแต่ละก็มูเนาะ
ครับเจอกองมูลสัตว์นะครับอันนี้น่าจะเป็น หมาป่านะครับ เราเก็บข้อมูลไว้ในระบบ Smart Patrol นะครับถ่ายรูปด้วย
ตัวก่อน
เอา จี พี เอส วางก็ได้ จี พี เอส วางแล้วก็
เนี่ย
ถ่าย ครับเดินป่าหน้าฝนก็จะ ได้เปรียบแล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะครับคือว่าเราจะไม่ขาดเรื่องน้ำนะครับเพื่อน เป็นน้ำผิวดินนะฮะซึ่ง ที่สูงก็มีน้ำนะครับอันนี้ยังไหล เป็นทางเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ตามร่องน้ำบนถนน ทางที่เราเดินนะครับ อาศัยดื่มกินได้นะครับอาจจะต้องต้ม นะฮะ
สองหนึ่งสาม
เจอร่องรอยเก่านะครับเป็น
สองสาม
ปางพักพรานนะครับเข้ามาล่าสัตว์นะฮะ นี่ครับมีร่องรอยการ
เนี่ยมองไปเที่ยวนี่
กระดูกนะครับ
เต็มสิเสียกว่านารีว่าเลยพี่
แล้วก็มีรังต่อเนาะ ต่อแล้วก็มา
ผมมันถ่ายผมมาด้วยจ้าเดียวเจอ
นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่มา
นี่
พักบริเวณนี้นะครับ
ปลาพระพามเนาะ
ครับปางพักพราน ลักษณะ
เจอกลุ่มเจ้าหน้าที่
เอาตัดไม้ไผ่มาทำเพิงพักนะครับ
มาก่อนรอ
มาประมาณหนึ่งอาทิตย์เนาะอันนี้หมายถึงว่าปัจจัยคุกคาม
ครับปัจจัยคุกคาม รวมถึงมีปลอกกระสุนนะฮะ เป็นปลอกกระสุนลูกซองเก่านะฮะ ครับก็ เนื่องจากเป็นรอยต่อระหว่างหมู่บ้านนะครับ หลายหมู่บ้านแล้วนะครับ ป่าที่เรา เข้ามาเนี่ยครับ ก็อาจจะมีชาวบ้านนะฮะ พวกพรานหากินนะฮะ ออกมาล่าสัตว์ในช่วงที่ ว่างจากการทำ สวนทำไร่นะครับ นะฮะก็ต้องหมั่นเข้ามา ลาดตระเวน ถี่ขึ้นนั่นเองนะครับ ได้เวลาพักนะครับ ครึ่งทาง ครึ่งวันนะฮะ ตรงนี้มีน้ำด้วยนะครับ น้ำที่ น้ำผิวดินนะครับไหลออกจากธรรมชาติตรงนี้ฮะ จะได้ถือโอกาส ใช้น้ำนะฮะดื่มกินได้นะครับ สดชื่นมาก แต่ยังนี่ โอ้เนี่ยฮะ กับข้าวพิทักษ์ป่านะครับเมื่อกี้เจอเห็ด เห็ดหอมเนาะ เห็ดหอมหรือเห็ดลมนะฮะ แล้วก็ต้มน้ำร้อนในกระบอกไม้ไผ่ อันนี้ถนอมอาหารนะครับหมูเอามาจากตู้เย็นเมื่อเช้านะครับ หูหมู อุ่นไว้เดี๋ยวกลัวมันเหม็นนะฮะเดี๋ยวไปกินตอนเย็น แต่น่าจะไม่ถึงตอนเย็นแล้วผมดูนี่ กลิ่นมันหอมเหลือเกิน ยั่วยวนเหลือเกิน นี่นะฮะ ไปสองคนไปช่วยกันวัด
เนี่ย เออเละ
นักบุญแห่งขุนป่านักฆ่าแห่งพงไพร
โอ้ มันหลอกครับ
รอบได้ไหมประมาณอันนั้นเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้สูตรตลับเม็ดแล้วครับ
ห้าเมตร
ฮะ
ห้าร้อยแล้วยื่นไปอีกด้านนึง
ห้าร้อยก็ก็จะเป็นเนี่ย
อืม
ห้าร้อยเนี่ยอยู่กับปลาเหรอช่วยลาจะเรียกว่าเอา
เอาคร่าวๆพอดีไม่ได้เอาสายวัด มานะครับมีแต่ตลับเมตร
นี่
ถือว่าต้นใหญ่มากนะนี่
เออนี่กี่รอดเลื่อนรอมุกกันนี่เวลา
นี่ครับถือว่าต้นใหญ่มากครับโต แปดร้อยสี่สิบนะฮะ สูงประมาณยี่สิบห้าเมตร แต่ไม่มีผลนะครับ ช่วงนี้มันวายไปแล้วนะฮะ โอเค ครับนึกว่าจะไม่เจอแล้วฮะร่องรอย สัตว์ป่านะครับ
แอฟริกาแล้ว
รอยเท้าเก้งนะครับเพื่อนๆรอยเท้าเก้งนะครับเจอ
สิบสามนาฬิกา เมื่อ
ตรงริมตลิ่งตรงนี้นะฮะ
สิบสามนาฬิกา เอาสิบสี่นาฬิกาเลยบอ ขอแอฟริกานี่เนาะ
อ่า ไม่เป็นไรมากเลยก็ได้
มัดเลยเหรอ
ใหม่ๆเลย ไม่ใหม่อยู่นะไม่เก่านะเพราะว่าฝนตกยังมีรอยใหม่ชัดเลย น่าจะขึ้นมาจากข้างล่างนะ นะครับข้อดีของการเดินป่าหน้าฝนนะฮะ ก็จะมีน้ำเกือบทุกที่เลยครับบนยอดเขาก็มีนะฮะ เป็นน้ำผิวดินนะครับ ซึ่งป่าตรงนี้นะครับเป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นป่าเบญจพรรณนะครับเพื่อนๆข้างหลังของผมนะ มีทั้งต้นไผ่มีไม้กอกนะครับ ต้นมะกอกนะครับหลายๆชนิดเลยเยอะแยะเลยแล้วก็น้ำนะฮะ น้ำผิวดินที่ค่อนข้างแรง ถ้าเราไปค้างแรมข้างบนก็สามารถ ใช้น้ำตรงนี้อุปโภคบริโภคได้เลยนะครับ ก็คาดว่าจะเดินอีกสัก ประมาณสองชั่วโมงก็น่าจะถึงที่พัก จุดที่ว่าจะไปค้างแรมนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเสียงฝนนะฮะ
เก็บห้องก่อน
เรียบร้อยเรียบร้อย
จะตาไล่เดี๋ยวมาโดนเลย
นะครับ พายุฝนกำลังมานะฮะ
เออบีลุยบี
เสียงดังมาก
ลุยลุยเลยเนี่ยถ้าตัวสี่ร้อย
ในกล้องน่าจะ ได้ยินแล้วนะฮะ
ไปแล้วเนี่ยเรื่องเสียไปเสียไปโอ้ตอน
ไปแล้วอ้อมอ้อมไปอ้อมไป
โอ้ตอนตอนเด็กก็อ้าเลย
ใส่คาถาแล้วเนาะ
ใส่ครับ
ใส่คาถาแล้ว
พระติพระติใส่คาถาแล้ว
ไปดูปูมัน
เพราะว่า พระติตุ้ยพระติตุ้ยยังไม่เสร็จนะฮะถ้ามาตอนนี้เรียบร้อย
มาดูไงมาดูคนนะสิ
ไอ้ยา อืมอันนี้นะครับ ผ้าไฟชิด โอ้ความคิดดี อืมอืม
เป็นคิดสาร
คิดสร้างสรรค์นะครับน่าสนับสนุนนะเด็กอย่างเงี้ย <laughs> อ่า
ฮะ เดี๋ยวล้อสิเนี่ยเจ้ามันล้อสิเนี่ยปะ
นี่ <laughs> ดูแล้วน่าจะไม่รอดนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับมาเดินมานอนครั้งแรกนะครับวันนี้ ครั้งต่อไปอาจจะซื้อใหญ่ขึ้นนะฮะ
ครั้งแรกเรียนรู้
ครั้งแรกเรียนรู้นะ หนูเรียนหนูรู้นะ แต่มันอ้อมไปโน่นนะ
ครับมันจะออมไปไหลน้ำไปแล้ว
อ้อมไปทางน้ำปลาย
หมอเรียนหมอรู้
หมอเรียนหมอรู้ อันนี้นี่น้ำ น้ำฝนจะไหลตามเชือกนะครับ ไหลตามเชือกเข้าหลังเปลเรานะครับ อันนี้ถ้าให้ดีก็ต้องมีโซ่นะครับมีโซ่หรือ คาราบิเนอร์นะครับ คล้องแต่วิธีหนึ่งที่ผมเคยลงก็คือเอาไม้ค้ำนะฮะ เอาไม้ง่ามมาค้ำให้มันสูงขึ้นนะครับ น้ำมันก็จะไม่สามารถไหลขึ้นนะครับ
เฮ้ยเราก็ดอนี่
ไปก็ลึก
หน้าฝนก็ต้องระมัดระวัง
ทางไหนมาตื้อร้อน
นะ
มาตื้อรอดอยู่ นะ
ออกไปแล้วไปทางโน้นละรอดละ
ไปถึงน้ำไปพูด รอดละ
มี ส่วนคนนี้ไม่ คนนี้ไม่สนโลกแล้วครับ คนนี้สบายแล้ว นี่นอนหลับปุ๋ยแล้ว กลางเสร็จก่อนใครเพื่อนเลย อืมนี่น้องใหม่ครับ น้องใหม่เรียนรู้อยู่ <laughs> เรียนรู้อยู่ครับ มาพามัน
รู้สายครับ
พามานอนครั้งแรกครับ นี่ครับ ดูเชือกซะก่อนครับ ของเด็ดครับ ของเด็ด <laughs> อันนี้ลืมเชือกนะครับ นี่ เถาวัลย์นะครับ แสวงเครื่องได้ดีมากนะฮะ
เส้นนี้เส้นใหญ่ครับ
สุดยอด สุดยอด โอ้โห นั่นใหญ่กว่าอีกครับ <laughs> นี่นะฮะ โอ้โห ดูซะก่อน เชือกเส้น นิ้วโป้ง อันนี้ไม่ไม่ขาดแน่นอนเนาะ มันก็รู้จักดัดแปลงนะ โอเค โอเค วิถีชีวิตนะ เรียนรู้ไป เดี๋ยวก็รู้
หมอเรียหมอรู้
หมอเรียน หมอรู้ หมอดู หมอเห็นนะฮะ อืมอืมอืม โอเค สุดยอด สุดยอด ถือว่าความคิดสร้างสรรค์ นะฮะ ข้างบนถ้าเราไม่มีเชือกก็ใช้ไม้ไผ่นะครับ เพื่อน ไม้ไผ่ค้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอา ผ้าทาบ หรือว่าผ้าชีทเราเนี่ย พาดอีกทีหนึ่ง นะครับ
ให้ดูชื่อหน่อย
โอ้คาถาดีจริงเว้ย ไปจริงเว้ย
มาแล้วเหรอ
มันมานิดเดียว อันนี้ปลายปลายลมปลายมันอืม
เนอะ ถ้า ถ้า ปากดังป้องแล้วจิ้มมาที่เอวนี่ ไปเลย
อันนี้คฤหาสน์แล้วนี่หลังใหญ่เริ่มเลย เนี่ย อืม หมอเรียนหมอรู้ นะฮะ อันนี้ก็ อืม โอเคโอเคแต่ถ้าฝนตกหนักก็ อาจจะไม่รอดนะครับ เนื่องจากว่าน้ำ จะไหลลงตาม เชือกนั่นเองนะฮะ นี่ครับมาแล้วครับทีมไปตักน้ำของเรานะ ใส่กระบอกไม้ไผ่ นี่
อะไร
สี่ป้องห้าป้องนะ เหลือเฟือเนาะ
เดี๋ยวเฟือครับ
หมอ
อ่ะอ่ะบัตรกูด่าเขาเรื่องไอ้กี่กอนอ่ะ
ก็เลยคือหมอก็เหรอ
อืม
ไอ้ฮักข้าแล้วไม่เกินละฮักปีก่อนละฮักข้าหมอหมอ
ไอ้ไอ้ขอ
เถื่อเถื่อทำบ้านน้องเนี่ย ถ้ากลัวห้าสองนี่เข้า มีขาบมันเสี่ยงอ่ะ
น่าจะอร่อย
นี่เขาเนี่ย
ต้มยำ
ไม่พุกพาเลยนะ
รับรอง
มาร่า
อร่อย มุสโตเนาะ
สตกุนุมุ
มุสโตกึนมู น้ำพริกเห็ดหอม นี่สูตรความอร่อยก็คือตัวนี้
อูมามิ
ใส่ไปเยอะๆ
ต้องเยี่ยมดีเลย
ต้มน้ำนะครับใส่ เปลือกไม้ไผ่นะครับทำให้มีกลิ่นหอม นะฮะ กลิ่นจะหอมหวานๆนะฮะ นี่นะครับเป็น แท็กติกใหม่นะฮะเพิ่งรู้นะครับ สุดยอดสุดยอด